เราก็จะมาดูกันที่ part แรกนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด สิบ ข้อ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ สำหรับ part แรกเนี่ยก็คือ conversation หรือ dialogue ก็คือบทสนทนาระหว่างผู้พูดทั้งหมด สอง คน ซึ่งข้อสอบของ ONET เนี่ยจะให้มาเป็นลักษณะของ script listening นะครับ จะให้มาเลยว่า เออเนี่ยเขาจะให้ situation มาก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์อะไร หรือว่าผู้พูดกับผู้ผู้พูดและผู้สนทนาเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่เขาให้ situation มาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพูดของนาย A แล้วก็นาย B ในบางครั้งบางปีเนี่ยก็จะมีนาย C ด้วยครับ ก็คือเป็นบทสนทนาสามคน ซึ่งถ้าเกิดพูดสองคนเนี่ย จะเรียกว่า two way dialogue นะครับ situation เนี่ยสำคัญมาก ถ้าเกิดน้องอ่านมาเนี่ยน้องก็ควรจะดูก่อนว่า situation น่ะคืออะไร เพราะว่า situation หรือสถานการณ์ จะบอกเลยว่าข้อนี้เนี่ยอารมณ์ของผู้พูดหรือว่าจังหวะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าอารมณ์ของการสนทนาเนี่ยสำคัญมากกับการพูด เพราะว่าบางข้อเนี่ยมันจะคล้ายกันมากครับ แล้วน้องจะไม่รู้เลยว่าเออแค่พูดต่างกันนิดเดียวเนี่ยอารมณ์หรือว่าโทนของผู้พูด และบทสนทนานั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นน้องก็ก็ควรจะแกะให้ออกก่อนว่าสถานการณ์นี้มันเป็นยังไง แล้วก็จะดูว่านาย A กับนาย B เนี่ยเขาพูดอะไรกัน ซึ่งเขาเนี่ยก็จะ blank เอาไว้บางส่วนของประโยคที่เขาจะพูดครับ แล้วน้องก็ต้องเติมให้ได้ว่ามันเนี่ยเป็นยังไงสำหรับ strategy กับเทคนิค เทคนิคก็คือวิธีการที่จะวิธีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำข้อสอบประเภทนี้นะครับ ส่วน strategy เนี่ยก็คือ กลยุทธ์ strategy เนี่ยแปลว่ากลยุทธ์ในการทำข้อสอบ part นี้นะครับ ซึ่งที่พี่ได้เคยสอบ ONET แล้วเนี่ย แล้วก็พี่ได้ใช้กลยุทธ์ต่างๆ ในการทำข้อสอบเนี่ย พี่ก็รู้เลยว่าถ้าเกิดน้องอยากทำคะแนน part นี้ให้ดีเนี่ย จะมีกลยุทธ์ดังนี้ต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งเลย อ่านอ่าน situation ให้ดีๆ ทำไมครับทำไมทำไมต้องอ่าน situation ให้ดีๆ น้องคิดว่าทำไมถึงต้องอ่าน situation หรือสถานการณ์เนี่ยให้ดีๆ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ย จะไกด์หรือว่านำพาเราเนี่ย ไปหาอารมณ์ของผู้พูดได้ โทนของบทสนทนานั่นเองครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยที่พี่ใช้นะครับ คือการนึกภาพตามครับ น้องเนี่ยอาจจะหาเพื่อน หรือว่าหาพ่อแม่หรือว่าหาคนสนิทเนี่ย ลองจินตนาการภาพตอนที่สอบเนี่ยครับ สมมติว่าน้องอ่านเหตุการณ์เนี่ย อ่ะ situation คนสองคนนั่งอยู่ในร้านกาแฟ น้องก็ลองนึกภาพดู อืม เรากับเพื่อนเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟนะ แล้วก็ให้ให้ A กับ B มาเนี่ยเขาพูด น้องก็ลองแปลเป็นภาษาไทยก่อน อ่ะ แปลเป็นไทยอันดับแรก แปลเป็นไทย ทำบทบาทสมมติในใจ ว่าเออ เอ บี พูดยังไงอย่างเงี้ย แล้วน้องเนี่ยก็จะสามารถเออมัน make sense ไหม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ย sense เนี่ยก็ใช้ได้นะครับสำหรับข้อสอบประเภทนี้ ว่ามัน make sense หรือเปล่า สมมุติว่าอ่าใน A พูดมา choice สี่อันอย่างเงี้ย บางทีน้องก็สามารถตัดแล้วหนึ่งถึงสาม choice เลยว่า เออ ใครมันจะบ้าพูดอย่างนี้วะ แบบเออมันขัดกับโลกแห่งความเป็นจริงนะ แบบมันไม่ make sense เลยอย่างเงี้ย น้องก็สามารถตอบตัดออกไปได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยบางทีน้องก็ต้องแบบแปลแบบ อย่าแปลให้มันตรงมากเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละข้อกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำคัญมากๆครับทำบทบาทสมมติในใจนะครับ โอเค